เรากำลังใช้ชีวิตในโลกที่มีเสียงรบกวนเต็มไปหมดการแจ้งเตือน โซเชียลมีเดีย งาน ความคาดหวัง ดูเหมือนว่าเราไม่มีเวลาที่จะอยู่ในปัจจุบันจริงๆเลยสิ่งนี้สร้างความวิตกกังวล ความหงุดหงิด และความรู้สึกว่างเปล่าตลอดเวลา แต่ถ้าผมบอกคุณว่าปัญหาไม่ใช่ที่โลกภายนอกแต่เป็นภายในจิตใจของคุณเองล่ะ วิธีที่คุณคิด วิธีที่คุณมองตัวเอง อาจจะเป็นสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้คุณพบสมาธิและความสงบ ในวิดีโอวันนี้คุณจะได้เรียนรู้ 6 ความลับจากพุทธศาสนาเพื่อกลับมาควบคุมความสนใจของคุณและเสริมสร้างความสงบภายใน ศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของสมาธิไม่ใช่โลกภายนอก แต่เป็นวิธีที่จิตใจของเราตอบสนองต่อโลกภายนอกนั้น คิดดูสิ คุณเคยพยายามทำสมาธิแล้วจู่ๆจิตใจก็เริ่มนึกถึงสิ่งต่างๆแบบสุ่มๆหรือไม่ หรือคุณเริ่มทำงานบางอย่างที่สำคัญแล้วแต่รู้สึกอยากหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูอย่างห้ามใจไม่ได้ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะจิตใจของคุณถูกฝึกให้หาความกระตุ้นตลอดเวลาพุทธศาสนาสอนว่าความกระวนกระวายนี้เป็นรากเหง้าของความทุกข์และกุญแจในการเอาชนะมันคือวิธีที่เราจัดการกับความคิดของเรา ตอนนี้มาดู 6 คำสอนที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณมองความสนใจและความสงบภายในของคุณกัน 1. ภาพลวงตาของการควบคุม คุณเคยสังเกตไหมว่าเรามักใช้พลังงานไปกับการพยายามควบคุมสิ่งที่จริงๆแล้วไม่เคยอยู่ในมือของเรา มันเหมือนกับการจับทรายด้วยมือแน่นยิ่งเรากดแน่นเท่าไหร่มันยิ่งหลุดผ่านนิ้วมือไปมากเท่านั้นและอย่างไรก็ตาม เราก็ยังคงยืนยันที่จะทำเช่นนั้นเราต้องการให้คนอื่นทำตัวตามที่เราคาดหวัง ให้แผนการออกมาอย่างที่เราจินตนาการ ให้อนาคตเป็นไปตามที่เราคาดเดาได้และปลอดภัยแต่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นแบบนั้น พุทธศาสนาสอนว่าความทุกข์เกิดจากการต่อต้านความเป็นจริงและภาพลวงตาของการควบคุมเป็นหนึ่งในรูปแบบใหญ่ที่สุดของการต่อต้านนั้นเมื่อเราหลงเชื่อว่าเราสามารถควบคุมทุกอย่างรอบตัวเราได้เราก็สร้างความคาดหวังที่แข็งแกร่งและเมื่อชีวิตหลุดพ้นจากแผนที่เราวางไว้เราก็รู้สึกหงุดหงิดกลัวและวิตกกังวลปัญหาคือไม่ใช่โลกที่ไม่สามารถคาดเดาได้แต่คือการที่เราไม่ยอมรับมัน ลองนึกภาพว่าคุณอยู่ในสภาพการจราจรช้าไปสำหรับการนัดหมายสำคัญสัญญาณไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีแดงรถยนต์รอบตัวเคลื่อนที่ช้าและคุณรู้สึกหงุดหงิดเพิ่มขึ้นคุณอาจจะโกรธเคาะพวงมาลัยด่าทคนขับรถคนอื่นแต่ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้การจราจรไปเร็วขึ้น สิ่งที่อยู่ในอำนาจของคุณคืออะไร เพียงแค่การตอบสนองของคุณคุณสามารถเลือกที่จะหายใจลึกๆยอมรับว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้และใช้เวลานี้เพื่อสะท้อนฟังเพลงหรือแค่สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว การยอมรับความไม่แน่นอนไม่ได้หมายถึงการเป็นคนที่ไม่ทำอะไรตรงกันข้าม มันหมายถึงการใส่พลังงานของคุณไปในสิ่งที่สามารถทำให้เกิดความแตกต่างได้จริงๆ คุณไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ แต่คุณสามารถควบคุมวิธีที่คุณรู้สึกเกี่ยวกับสิ่งนั้นได้คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเกิดปัญหาขึ้นมาได้ แต่คุณสามารถเลือกที่จะรับมือกับมันได้คุณไม่สามารถคาดเดาอนาคต แต่คุณสามารถดำเนินการในปัจจุบันอย่างมีสติ ในปรัชญาพุทธศาสนา มีเรื่องเล่าหนึ่งที่อธิบายบทเรียนนี้ได้ดีนักบวชหนุ่มคนหนึ่งเดินไปหาครูของเขาและถามว่าท่านครับ ฉันจะหาความสงบได้อย่างไร ฉันรู้สึกวิตกกังวลเพราะฉันมักจะกลัวสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ครูยิ้มและขอให้ศิษย์นำถ้วยชามชาเขาเติมชาใส่ถ้วยจนเกือบเต็มและจากนั้นก็ยังคงเทชาไปเรื่อยๆชาเริ่มล้นและหกไปที่โต๊ะนักบวชหนุ่มตกใจและพูดว่าท่านครับถ้วยนี้เต็มแล้ว ท่านทำชาเสียไป ครูจึงกล่าวว่าจิตใจของคุณก็เหมือนกับถ้วยนี้คุณพยายามจะเติมมันด้วยความแน่นอน แต่ชีวิตมันมักจะล้นออกไปถ้าคุณยังคงพยายามควบคุมทุกอย่าง คุณจะสร้างแต่การสูญเสียและความทุกข์ให้เวลากับสิ่งที่ไม่แน่นอนบ้าง บทเรียนนี้เตือนให้เรารู้ว่าการต่อสู้กับความไม่แน่นอนนั้นสร้างแต่ความเหนื่อยล้าจิตใจจะถูกแบกรับด้วยความกังวลที่มักจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆเรากังวลกับสิ่งที่อาจจะผิดพลาดกับสิ่งที่คนอื่นจะคิดกับทุกรายละเอียดเล็กๆที่อาจจะต่างออกไปแต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเชื่อในกระแสของชีวิตมากขึ้นล่ะ สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมแพ้ต่อเป้าหมายของเราแต่มันหมายถึงการเปลี่ยนวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเป้าหมายเหล่านั้นหากสิ่งใดไม่เป็นไปตามแผนที่เราได้วางไว้แทนที่จะท้อแท้เราสามารถถามตัวเองว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้หรือสิ่งนี้อาจนำมาซึ่งโอกาสอะไรใหม่ๆบ้างบ่อยครั้งโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักจะเกิดจากสิ่งที่ไม่คาดคิด ในประเทศญี่ปุ่นมีแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่าชิกาตะกะไนซึ่งสามารถแปลได้ว่าไม่มีอะไรให้ทำไม่ใช่ในความหมายของการยอมแพ้แต่เป็นการยอมรับอย่างมีสติหากสิ่งใดอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณการต่อสู้กับมันจะนำไปสู่การหมดแรงเท่านั้นการยอมรับและเดินหน้าต่อไปจะดีกว่า แล้ววิธีแก้ปัญหาที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในการหลบหนีจากภาพลวงตาของการควบคุมคืออะไร การฝึกง่ายๆคือการทำรายการสิ่งที่คุณกังวลและแบ่งออกเป็นสองประเภทสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้และสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้สิ่งที่อยู่ในขอบเขตของคุณคุณสามารถลงมือทำเพื่อแก้ไขได้แต่สิ่งที่ไม่ขึ้นอยู่กับคุณแทนที่จะต่อต้านให้ฝึกการยอมรับการทำเช่นนี้จะช่วยลดความเครียดในใจพัฒนาสมาธิของคุณและทำให้คุณสามารถใช้พลังงานของคุณในสิ่งที่สำคัญจริงๆชีวิตเหมือนกับแม่น้ำคุณสามารถต่อสู้กับกระแสน้ำใช้พลังงานทั้งหมดของคุณและจมดิ่งไปในความเหนื่อยล้าหรือคุณสามารถเรียนรู้ที่จะไหลไปกับมันยอมรับทุกรูปโค้งของมันและสนุกกับการเดินทางการเลือกเป็นของคุณ 2. กฎแห่งการไม่ยึดติด ตั้งแต่เราเป็นเด็กเราถูกสอนให้จับสิ่งที่เราคิดว่ามีความสำคัญไว้แน่นหนาความสัมพันธ์ ทรัพย์สิน สถานะ ความเชื่อ ความทรงจำเราสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับสิ่งเหล่านี้จนเมื่อมันเปลี่ยนแปลงหรือหายไป เรารู้สึกว่างเปล่า ปวดร้าวที่ดูเหมือนจะทนไม่ได้แต่ตามคำสอนของพุทธศาสนา ความทุกข์นี้ไม่เกิดจากการสูญเสียเอง แต่เกิดจากการยึดติดยิ่งเราพยายามจับสิ่งใดไว้แน่นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งทุกข์เมื่อชีวิตบังคับให้เราปล่อยมันไป พุทธศาสนาสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังไม่มีอะไรคงที่ตลอดไปฤดูการเปลี่ยนแปลง ผู้คนเข้ามาและออกจากชีวิตเรา ร่างกายของเราแก่ชราลง ความคิดของเราหมุนเวียนไปเรื่อยๆ แต่แทนที่จะยอมรับธรรมชาติของความไม่คงที่นี้ เราพยายามที่จะทำให้มันหยุดนิ่งในเวลา ต้องการให้ช่วงเวลาที่ดีอยู่ตลอดไปและไม่อยากให้สิ่งที่ไม่ดีมาแตะต้องเราความปรารถนาที่จะให้ทุกสิ่งคงอยู่กับที่นี้ทำให้เราตกอยู่ในวงจรของความหงุดหงิดและความวิตกกังวล ลองจินตนาการว่าคุณกำลังจับทรายในมือไว้แน่นถ้าคุณพยายามจะบีบมันแน่นขึ้นทรายจะร่วงหลุดออกจากนิ้วมือของคุณแต่ถ้าคุณปล่อยมือของคุณให้เปิดออกทรายจะอยู่ในมือของคุณได้นานขึ้นการยึดติดทำงานเช่นเดียวกันยิ่งเราพยายามควบคุมและยึดสิ่งใดไว้มันยิ่งหลุดจากมือเราเร็วขึ้นการยอมรับความไม่คงที่ไม่ได้หมายถึงการไม่ใส่ใจหรือไม่สนใจแต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีน้ำหนักเบามากขึ้นชื่นชมทุกช่วงเวลาโดยไม่ต้องทุกข์ทรมานจากการพยายามครอบครองมัน สิ่งนี้สามารถนำไปใช้กับทุกสิ่งในชีวิตความสัมพันธ์ตัวอย่างเช่นบ่อยครั้งที่เราทุกข์เพราะเราต้องการให้คนบางคนอยู่เคียงข้างเราในแบบเดิมตลอดไปไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการห่างหายแต่ทุกคนกำลังอยู่ในเส้นทางของตัวเองกำลังพัฒนาและเปลี่ยนแปลงหากเรายืนกรานที่จะให้ทุกอย่างเหมือนเดิมเรากำลังสร้างความคาดหวังที่ไม่สมจริงซึ่งนำไปสู่ความหงุดหงิดการยอมรับว่าทุกสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาช่วยให้เรารักได้อย่างจริงใจโดยไม่กลัวการสูญเสียโดยไม่ต้องการควบคุม เช่นเดียวกับวัตถุและทรัพย์สินทางวัตถุเราผ่านชีวิตไปโดยการสะสมสิ่งของเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำมาซึ่งความปลอดภัยและความสุขแต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวัตถุที่เรารักแตกหัก หรือเมื่อเราสูญเสียสิ่งที่มีค่าไป ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากวัตถุเองแต่เกิดจากการที่เราเชื่อมโยงอารมณ์เข้ากับมัน ในที่สุดแล้วสิ่งเหล่านั้นก็เป็นแค่สิ่งของและความสงบของเราไม่ควรขึ้นอยู่กับมัน เรายังยึดติดกับอารมณ์และความคิดของเราเองเราติดอยู่กับความเครียดจากอดีตย้อนคิดถึงความเจ็บปวดในอดีตหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตแต่ผลประโยชน์จริงๆของมันคืออะไร ทุกความคิดเชิงลบที่เรารักษาไว้ในใจจะขโมยพลังงานทางจิตไปสักนิดและถ้าเรารับรู้ถึงการมีอยู่ของอารมณ์เหล่านั้นแทนที่จะต่อต้านมันแล้วปล่อยให้มันผ่านไปละ หนึ่งในคำสอนที่ลึกซึ้งที่สุดของพุทธศาสนาคือการฝึกสังเกตความคิดโดยไม่ระบุตัวตนกับมันลองจินตนาการว่าจิตใจของคุณเหมือนท้องฟ้าและความคิดของคุณเหมือนเมฆบางเมฆเบาบางและผ่านไปเร็วบางเมฆมืดและหนักหน่วงแต่สุดท้ายแล้วไม่มีเมฆใดที่จะอยู่ในนั้นตลอดไปเหมือนกับที่เมฆมาถึงและผ่านไปความคิดของเราก็เช่นกันเมื่อเรารู้จักแค่สังเกตมันโดยไม่ยึดติดโดยไม่ตัดสินโดยไม่พยายามจับมันไว้เราจะพบระดับของความสงบที่ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก ในชีวิตประจำวันการไม่ยึดสามารถฝึกได้ในทางที่ง่ายๆถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจแทนที่จะต่อสู้กับความรู้สึกนั้นหรือเพิ่มความคิดเกี่ยวกับมันลองแค่รับรู้และปล่อยให้มันผ่านไปหากคุณสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งแทนที่จะยึดติดกับความเจ็บปวดจากการสูญเสียลองมองมันว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเมื่อเรายอมรับความไม่คงที่มากขึ้นเราก็จะรู้สึกเสรีมากขึ้น เสรีภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การควบคุมทุกอย่างแต่คือการรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่ต้องควบคุมเมื่อเราปล่อยความต้องการที่จะจับสิ่งต่างๆเราจะค้นพบว่าความเบาของชีวิตนั้นมีคุณค่ามากกว่าสิ่งใดที่เราพยายามจะยึดไว้ เราอาศัยอยู่ในโลกที่ความซับซ้อนถูกให้คุณค่าเราเชื่อว่าการที่เรายุ่งตลอดเวลาคือสัญญาณของความสามารถในการทำงานที่ดีการมีตัวเลือกมากมายหมายถึงอิสรภาพและการสะสมทรัพย์สินนำมาซึ่งความปลอดภัยแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกเหนื่อยอ่อยล้าและท่วมท้นมากขึ้นเรื่อยๆการที่เราถูกกระตุ้นด้วยข้อมูลมากมายความรับผิดชอบและสิ่งต่างๆทำให้เราหมดพลังและไม่สามารถมุ่งเน้นในสิ่งที่สำคัญจริงๆได้พุทธศาสนาสอนว่าความเรียบง่ายไม่ใช่แค่การเลือกในด้านสุนทรียศาสตร์แต่เป็นเส้นทางสู่ความชัดเจนในจิตใจและสันติสุขที่แท้จริง ลองคิดดูว่าใจของคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อสิ่งแวดล้อมของคุณเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงพื้นที่ที่เต็มไปด้วยของสะสมกองเอกสารหรือลิ้นชักที่มีสิ่งของมากมายคุณอาจจะคิดว่าสิ่งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงกับคุณแต่จิตใจของคุณรับรู้ถึงมันความยุ่งเหยิงภายนอกสะท้อนถึงความยุ่งเหยิงภายในและนั่นคือเหตุผลที่การจัดระเบียบพื้นที่รอบตัวสามารถนำมาซึ่งความรู้สึกโล่งใจได้ทันทีในพุทธศาสนาความเรียบง่ายภายนอกถือเป็นการสะท้อนของความเรียบง่ายภายในเมื่อเราทำลายสิ่งที่ไม่จำเป็นในสภาพแวดล้อม เราก็สร้างพื้นที่ให้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิตของเรา แต่ว่าความเรียบง่ายไม่ได้จำกัดแค่สิ่งที่เราสามารถมองเห็นยังมีสิ่งที่เรียกว่าความยุ่งเหยิงทางจิตใจที่เกิดจากการสะสมความคิดความกังวลและการรบกวนที่ทำให้เราไม่สามารถมุ่งมั่นกับปัจจุบันได้เรามักจะคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่ผ่านไปแล้วหรือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกระโดดจากงานหนึ่งไปสู่อีกงานหนึ่งโดยไม่ได้ทำงานให้เสร็จบริโภคข้อมูลโดยไม่ได้ย่อยสิ่งที่ได้มาหรือกังวลกับปัญหาที่ไม่ใช่ของเราเลยสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดสร้างเสียงรบกวนในจิตใจทำให้การมุ่งเน้นและการตัดสินใจเป็นเรื่องยาก ความเรียบง่ายในแง่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำสิ่งต่างๆให้น้อยลงแต่หมายถึงการทำสิ่งต่างๆอย่างมีสติและชัดเจนมากขึ้นนั่นคือการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปเพื่อให้พื้นที่แก่สิ่งที่มีคุณค่าจริงๆในพุทธศาสนามีแนวคิดที่เรียกว่าโชชินซึ่งหมายถึงจิตใจของผู้เริ่มต้นแนวคิดนี้เตือนเราให้รู้ว่าบ่อยครั้งที่เราทำให้สิ่งต่างๆซับซ้อนเกินไปเพราะเรามีความคิดที่คุ้นเคยมาก่อนการวิเคราะห์มากเกินไปหรือยึดติดกับรูปแบบการคิดเดิมเมื่อเรามองชีวิตด้วยจิตใจของผู้เริ่มต้นเราจะมองสิ่งต่างๆด้วยความเบาและความเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องทำให้ทุกอย่างซับซ้อนเกินไป การฝึกฝนง่ายๆเพื่อใช้หลักการนี้ในชีวิตจริงคือการลดความกังวลของคุณให้เหลือแค่สิ่งที่จำเป็นเมื่อคุณรู้สึกท่วมท้นถามตัวเองว่าสิ่งนี้สำคัญจริงๆหรือหลายครั้งเราจะเห็นว่าเรากำลังเสียพลังไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญนักเรียนรู้ที่จะปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับสิ่งที่ควรได้รับความสนใจจริงๆอีกแง่มุมหนึ่งของความเรียบง่ายคือการเรียนรู้ที่จะพูดว่าไม่หลายครั้งเรารู้สึกว่าต้องยอมรับการนัดหมายที่เราไม่ต้องการการทำให้คนอื่นพอใจโดยที่พวกเขาไม่ให้ความสำคัญกับเวลาของเราหรือแบกรับภาระที่ไม่ใช่ของเราแต่ละคำว่าใช่ที่เราพูดให้กับสิ่งที่ไม่สำคัญก็เป็นคำว่าไม่ที่เราพูดให้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆการเลือกอย่างระมัดระวังว่าจะใส่พลังงานของคุณไว้ที่ไหนคือการดูแลตัวเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และสิ่งนี้ยังรวมถึงวิธีที่เราบริโภคข้อมูลในปัจจุบันด้วยตอนนี้เราได้รับข้อมูลมากมายจากข่าวสารโซเชียลมีเดียความคิดเห็นและความบันเทิงอย่างต่อเนื่องดูเหมือนว่าถ้าเราไม่ติดตามทุกอย่างเราจะตกอยู่ข้างหลังแต่ในความเป็นจริงการบริโภคข้อมูลโดยไม่คัดกรองเพิ่มแค่เสียงรบกวนในจิตใจเลือกสิ่งที่คุณอ่านดูและฟังให้ดีขึ้นเลือกคุณภาพมากกว่าปริมาณกำหนดช่วงเวลาของวันเพื่อความเงียบเพื่อให้จิตใจของคุณได้หายใจโดยไม่ต้องรับการกระตุ้นตลอดเวลา ในที่สุดความเรียบง่ายไม่ใช่การมีสิ่งที่น้อยลงแต่เป็นการมีความชัดเจนมากขึ้นมันเป็นเส้นทางสู่การหลุดพ้นจากความสับสนและพบเวลามากขึ้นพลังงานมากขึ้นและความหมายในสิ่งที่สำคัญจริงๆเมื่อเรากำจัดสิ่งที่เกินจำเป็นออกไปเราจะพบว่าชีวิตกลายเป็นเบาขึ้นโดยธรรมชาติและการมุ่งเน้นของเราก็ดีขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม การหายใจเป็นหนึ่งในสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราตั้งแต่ช่วงเวลาที่เราเกิดจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเราหายใจตลอดเวลาแต่เราแทบจะไม่เคยใส่ใจในสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติจนไม่ค่อยได้รับการสังเกตแต่ในขณะเดียวกันมันมีพลังมหาศาลต่อจิตใจและอารมณ์ของเราพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้งและใช้การหายใจเป็นเครื่องมือในการยึดจิตใจให้มั่นคงในปัจจุบันเมื่อเราควบคุมการหายใจเราควบคุมจิตใจเมื่อเราสังเกตการหายใจเราพัฒนาสติ ปัญหาคือเรามักใช้เวลาส่วนใหญ่ในการใช้ชีวิตในอดีตหรืออนาคตเรามักจะทบทวนการสนทนาในอดีตกังวลกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสูญเสียตัวตนไปกับความคิดที่ทำให้เราออกห่างจากปัจจุบันจิตใจล่องลอยไปโดยไม่สามารถควบคุมได้กระโดดจากความคิดหนึ่งไปยังอีกความคิดหนึ่งสร้างสถานการทำนายปัญหาหรือระลึกถึงความเจ็บปวดสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้พลังงานของเราเสื่อมลงแต่ยังขัดขวางไม่ให้เราทำการใดๆอย่างชัดเจนในพระพุทธศาสนาเชื่อว่าการขาดความใส่ใจในปัจจุบันเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของความทุกข์มนุษย์ และการหายใจคือกุญแจในการย้อนกลับสิ่งนี้ เมื่อคุณรู้สึกวิตกกังวลหัวใจของคุณเต้นเร็วขึ้นกล้ามเนื้อหดตัวและการหายใจของคุณตื้นและเร็วขึ้น มันเป็นปฏิกิริยาทางธรรมชาติของร่างกายเมื่อเผชิญกับความเครียดแต่ถ้าแทนที่จะตามการเต้นที่เร็วนี้คุณตัดสินใจหายใจอย่างลึกและมีสติระบบประสาทของคุณจะเริ่มชะลอตัวการหายใจเข้าช้าๆผ่านจมูกและหายใจออกช้าๆผ่านปากอาจเปลี่ยนสภาวะจิตใจของคุณในไม่กี่วินาที พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาฝึกฝนสิ่งนี้ทุกวันสำหรับพวกเขาการหายใจไม่ใช่แค่การทำงานทางชีวภาพแต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างร่างกายและจิตใจเมื่อเรานั่งสมาธิคำแนะนำพื้นฐานคือสังเกตการหายใจอย่าพยายามควบคุมมันเพียงแค่สังเกตว่าลมเข้าและออกจากร่างกายของคุณเมื่อเริ่มต้นมันอาจดูเหมือนง่าย แต่เราจะสังเกตเห็นว่าใจของเราพยายามที่จะดึงเราไปยังความคิดอื่นๆในช่วงเวลานี้เองที่การฝึกฝนเริ่มมีพลังทุกครั้งที่จิตใจเราหลุดลอยและเรากลับมาที่การหายใจเรากำลังฝึกความสามารถในการมุ่งเน้นและอยู่กับปัจจุบัน ในชีวิตประจำวันคุณสามารถนำสิ่งนี้มาใช้ได้อย่างง่ายดายและทันทีเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าจิตใจของคุณหลุดลอยเมื่อเผชิญกับสถานการณ์เครียดหรือเมื่อรู้สึกว่ากำลังเสียการควบคุมให้หยุดสักครู่และหายใจลึกๆหายใจเข้านับถึง4ค้างไว้สักครู่แล้วหายใจออกนับถึง4อีกครั้งช่วงเวลาสั้นๆนี้อาจดูเหมือนไม่สำคัญแต่มันมีพลังในการหยุดวงจรการตอบสนองอัตโนมัติและนำคุณกลับมาอยู่ในปัจจุบัน อีกวิธีหนึ่งในการใช้การหายใจเพื่อคงสมาธิคือการนำมันไปใช้ในช่วงเวลาปกติก่อนที่จะเริ่มงานสำคัญให้หายใจลึกๆสัก 2-3 ครั้งเพื่อทำให้จิตใจสงบเมื่อรู้สึกว่าคุณกำลังผัดวันประกันพรุ่งหรือหลงทางใช้การหายใจเป็นจุดเริ่มต้นใหม่เมื่อเวลาผ่านไปการฝึกฝนนี้จะสร้างการเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งขึ้นระหว่างจิตใจและปัจจุบันลดการเบี่ยงเบนและเพิ่มความชัดเจนทางจิตใจ ความลับไม่ได้อยู่ที่การหายใจต่างไปจากเดิม แต่คือการหายใจด้วยความใส่ใจเมื่อคุณพัฒนาสติคุณจะรู้ว่าการหายใจนั้นพร้อมเสมอที่จะยึดคุณให้มั่นคงในปัจจุบันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบตัวคุณจิตใจอาจไม่มั่นคงและวุ่นวายแต่การหายใจนั้นพร้อมเสมอที่จะนำคุณกลับสู่ช่วงเวลาปัจจุบัน การฝึกฝนความใส่ใจ จิตใจของเรามักไม่สงบกระโดดจากความคิดหนึ่งไปยังอีกความคิดหนึ่งสร้างภาพเหตุการณ์ในอนาคตหรือหวนคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาเราคุ้นเคยกับการทำทุกอย่างแบบอัตโนมัติโดยไม่ค่อยให้ความสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ความมีสติหรือความใส่ใจในปัจจุบันคือการฝึกฝนการนำความตระหนักไปสู่ช่วงเวลาปัจจุบันโดยสังเกตความคิดความรู้สึกและอารมณ์โดยไม่ตัดสินในพุทธศาสนานี่คือหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการลดความทุกข์และเพิ่มความชัดเจนทางจิตใจ ในชีวิตประจำวันเรามักจะแบ่งความสนใจออกเป็นหลายส่วนเรากินอาหารในขณะที่เล่นโทรศัพท์มือถือทำงานในขณะที่ฟังบางอย่างอยู่เบื้องหลังเริ่มทำงานแล้วก็ตกหลุมพรางของการถูกเบี่ยงเบนความสนใจไปกับสิ่งอื่นพฤติกรรมนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราผลิตผลได้มาก แต่ในความเป็นจริงเรากลับกลายเป็นคนที่ไม่สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพและรู้สึกเครียดมากขึ้นความมีสติสอนให้เรารู้ว่าการมีอยู่ในปัจจุบันที่แท้จริงคือการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สำเร็จในแต่ละครั้งอย่างมีสติเมื่อเรากินอาหารและให้ความสนใจกับรสชาติและเนื้อสัมผัส เราจะตระหนักว่าเราเคยมองข้ามช่วงเวลานั้นไปบ่อยแค่ไหน เมื่อเราทำงานโดยไม่ถูกขัดจังหวะเราจะเห็นได้ว่าคุณภาพและความเร็วในการทำงานดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ การฝึกฝนง่ายๆที่จะใช้ในการฝึก Mindfulness คือการเลือกกิจกรรมประจำวันกิจกรรมหนึ่งและทำมันด้วยความใส่ใจอย่างเต็มที่อาจจะเป็นการดื่มน้ำสักแก้วรู้สึกถึงอุณหภูมิรู้สึกถึงน้ำที่ไหลลงคอหรืออาจจะเป็นการเดินสังเกตการเคลื่อนไหวของเท้าการหายใจและเสียงรอบๆตัวเรายิ่งเราฝึกฝนการมีสติมากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเรียนรู้การใช้ชีวิตในปัจจุบันโดยไม่ถูกเบี่ยงเบนไปจากสิ่งอื่น การยอมรับความไม่สมบูรณ์แนวคิดเรื่องความสมบูรณ์แบบติดตัวเรามาตั้งแต่ยังเด็กเราต้องการพูดคำที่ถูกต้องตัดสินใจให้ถูกต้องทำตัวให้ดีที่สุดในทุกสถานการณ์เราสร้างมาตรฐานที่สูงส่งให้กับตัวเอง โดยเชื่อว่าเราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อทุกอย่างสมบูรณ์แบบแต่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นพุทธศาสนาสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในภาวะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีอะไรคงที่และการแสวงหาความสมบูรณ์แบบแบบเด็ดขาดจะนำไปสู่ความผิดหวังเท่านั้น ความเป็นคนสมบูรณ์แบบอาจดูเหมือนเป็นคุณสมบัติที่ดีแต่ในความเป็นจริงมันทำให้เราหยุดนิ่งเรารอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเลื่อนการตัดสินใจไปเพราะกลัวการทำผิดเรากดดันตัวเองเกินไปความกลัวที่จะล้มเหลวทำให้เราหยุดทำอะไรปัญหาคือไม่ใช่การที่เราต้องการพัฒนาแต่เป็นการเชื่อว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วความคาดหวังที่ไม่สมจริงนี้ทำให้เราติดอยู่ในวงจรของความไม่พอใจ เพราะความสมบูรณ์แบบไม่เคยเกิดขึ้น เมื่อเรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบเราจะเปิดโอกาสให้กับการเติบโตที่แท้จริงแทนที่จะรอให้ตัวเองพร้อมอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับความท้าทายใหม่ๆเราก็เริ่มต้นไปและปรับเส้นทางไปตามที่เราก้าวหน้าทุกข้อผิดพลาดสอนอะไรบางอย่างทุกความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการความไม่สมบูรณ์แบบไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นส่วนประกอบธรรมชาติของการเดินทาง ในชีวิตประจำวันเราสามารถนำแนวคิดนี้มาใช้ได้จริงถ้าคุณต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่ารอคอยช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่จะเริ่มต้นถ้าคุณต้องทำงานให้เสร็จทำในสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ในสถานการณ์ที่คุณมีอยู่ในวันนี้ถ้าคุณทำผิดยอมรับและเดินหน้าต่อไปโดยไม่ลงโทษตัวเองมากเกินไปความก้าวหน้าทีละน้อยมีคุณค่ามากกว่าการแสวงหาความสมบูรณ์แบบที่ไม่สามารถบรรลุได้ เมื่อเราปล่อยมือจากการควบคุมทุกอย่างเราจะพบกับความเบาและความชัดเจนจิตใจไม่ติดอยู่กับความกลัวการล้มเหลวแต่เปิดรับประสบการณ์ความรู้ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดทุกวิถีทางแต่คือการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและการยอมรับมันทำให้เราก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจและความสงบมากขึ้น ถ้าคลิปนี้มีความหมายสำหรับคุณให้ดูคลิปอื่นๆนี้มันจะช่วยคุณได้มากขึ้น